สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูเอ่อ พี เอส ทรี Collection นะครับ หรือ PlayStation สาม Collection เอ่อเป็นเกม Collection แบบ Physical คือแบบมีแผ่นทั้งหมดที่ผมมีนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะดูแบบดิจิตอลที่ผมซื้อผ่านทาง พี เอส เอ็น ก็เข้าไปดูในวิดีโอก่อนของผมได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เกมแรกขอเริ่มจากตัว Collector Edition ก่อนนะครับ ก็จะมี Record of Agarest War Zero นะครับ แนว Tactical อาร์ พี จี นะครับ ของญี่ปุ่น Record of Agarest War ทู นะครับ ภาคสองนะครับ อันนี้เพิ่งได้มา ต่อไปก็จะเป็นเกมที่ที่ชาว PlayStation สาม ทุกคนต้องมีนะครับ Uncharted นะครับ Dual Pack ตัว Uncharted หนึ่ง Drake's Fortune แล้วก็ Uncharted ทู Among Thieves นะครับ Uncharted ทรี Drake's Deception นะครับ เกมที่ดีที่สุดของ พี เอส ทรี นะครับ ต่อมาเป็นเกมที่ทำให้ผมเริ่มซื้อ พี เอส ทรี นะครับ God of War Collection นะครับ God of War หนึ่ง และ God of War สอง แบบ เอช ดี นะครับ God of War ทรี นะครับ God of War Origins Collection นะครับ รวมภาคของ พี เอส พี ทั้งสองภาค Chain of Olympus และ Ghost of Sparta นะครับ Heavy Rain นะครับ หนึ่งในเกม อ่า Exclusive คุณภาพนะครับ จากทีม Quantic Dream นะครับ ผู้สร้าง อ่า Fahrenheit นะครับ No More Heroes Red Zone Edition อ่า เป็นเกมจากค่าย Grasshopper นะครับ ของ Suda ห้าสิบเอ็ด นะครับ เป็นเกมที่ port มาจาก No More Hero ของ Wii นะครับ เอามาปรับปรุงกราฟิกเป็นแบบ เอช ดี Shadow of the Damned นะครับ เกมที่เกิดจากการร่วมมือกันของ Suda ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ ชิจิมิคามินะครับ บิดาของ Resident Evil นะครับ สนุกมากเกมนี้ Lollipop Chainsaw เกมที่ดีที่สุดของ Suda ห้าสิบเอ็ด เท่าที่เคยมีมานะครับ ไม่มีคำบรรยายเกมนี้สุดยอดละ Bayonetta นะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักเกมนี้นะครับ เกมหัวกะทิของ Platinum Game นะครับ ไปทำให้บริษัทเป็นที่รู้จักนะ Vanquish เอ่อ เกมของ Platinum เหมือนกันนะครับ เป็นเกมสุดท้ายของชินจิที่ ทิ้งเอาไว้ก่อนที่จะจาก Platinum ไปนะครับ Mass Effect ทู อาร์ พี จี ในตำนานนะฮะ ก็ถือว่า เป็น เกมที่ค่อนข้างเปิดโลกกว้างแล้วก็ เปิด คุณภาพใหม่ๆให้กับเกม อาร์ พี จี นะครับ อ๋อ Mass Effect ทรี นะครับ <coughs> ของ PS3 จะไม่มี Mass Effect หนึ่ง ซึ่ง Mass Effect หนึ่ง เนี่ยมันจะมีการกล่าวเนื้อเรื่องคร่าวๆอยู่ในภาคสองอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นภาคสามเป็นภาคไตรภาคนะครับ เป็นภาคจบหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูกันต่อไป The Elder Scrolls ไฟว์ Skyrim เป็นเกมที่ถือว่าคุณภาพแต่อยู่คนละฝั่งกับ Mass Effect นะครับ มันคุณภาพกันไปคนละแบบ อันนี้จะเน้นในทาง Open World ส่วน Mass Effect จะเน้นในทางพวก Story นะครับ Dead Space เกม ที่เอ่อเกม Survival ที่หลอนที่สุดในขณะนี้นะครับ Dead Space ทู ภาคสองนะครับ Limited Edition อ่ามีภาค Dead Space Extraction นะครับมาในแผ่นด้วย BioShock เกม แนวออกแนว Horror เหมือนกันแต่ไม่หลอนเท่า Dead Space นะครับ แต่ว่าจะเน้นในทางลูกเล่นของการเล่นมากกว่า BioShock ทู นะครับ ภาคต่อ ซึ่งทำไม่ดีเท่าภาคแรก เพราะว่า ทีมคนสร้างคนละทีมกัน ทีมภาคแรกดีกว่านะครับ แต่คอยดู Infinite เอ่อ Star Wars Force Unleashed หนึ่งในซีรีส์ Star Wars ที่ดีที่สุด ผมให้เป็นอันดับสองเลย ซีรีส์ Star Wars ที่ดีที่สุดเป็นอันดับสองรองจาก KOTOR นะครับ Force Unleashed ทู ภาคต่อนะครับ เน้นแอคชั่นมากขึ้นแต่เนื้อเรื่องน้อยลงนะครับ Heavenly Sword เป็นเกม แนว God of War ที่มีคุณภาพมากนะครับ เสียดายที่ทีมผู้สร้างนี่มันแนวไปหน่อย มันจะไม่ไม่ชอบทำภาคต่อนะครับ ชอบไปทำเกมใหม่ๆตลอด นะฮะเลยเลยเสียดายที่ไม่มีภาคต่อของเกมนี้ Hyper Dimension Neptunia นะครับ ถ้าพูดถึงเกม เจ อาร์ พี จี ที่ผมชอบที่สุดไม่ใช่ Final Fantasy นะครับ เป็นเกมนี้ครับ คุณภาพที่สุดไม่มีคำบรรยาย Hyper Dimension Neptunia เอ็ม เค ทู Mark ทู นะครับ ภาคต่อครับ และคุณภาพดีกว่าภาคแรกเยอะ แต่ตัวละครเปลี่ยนไปครับ เป็นน้องสาวของตัวละครในภาคแรก ภาคแรกจะเป็นเนปจูนนะครับ ภาคสองจะชื่อเนปเกียร์ Final Fantasy สิบสาม นะครับ อืม คุณภาพตามที่เห็นนะครับ Final Fantasy สิบสาม ทู นะครับ โซนเอเชียนะครับ อย่างที่รู้ๆกันว่าเสียงญี่ปุ่นแล้วก็ซับอังกฤษนะครับ Prince of Persia Trilogy เป็นซีรีส์ Prince of Persia ที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งเกมนี้มัน title นี้ทำมาหลายภาค แต่ว่าทำมาหลายเวอร์ชันแต่ว่าเวอร์ชัน Sands of Time ก็คือ Trilogy เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุด Prince of Persia The Forgotten Sand ภาคที่พยายามจะเข้าไปแทรกอยู่ใน Trilogy นะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องระหว่างภาคหนึ่งกับภาคสอง ก็ถือว่าทำได้ดีแต่เน้นแอคชั่นเยอะไปหน่อย แต่ว่าเน้นแอคชั่นกับการปีนป่ายที่เล่นง่ายและเข้าใจง่าย ซึ่งเป็น ตัว ที่มีอิทธิพลถึงเกมซีรีส์ของ Ubisoft อีกเกมคือ Assassin's Creed นะครับ เป็นซีรีส์ที่ดังมาก Revelation ภาคบทสรุปของ Ezio นะครับ ซึ่งภาคนี้จะมีแถม Assassin's Creed ภาคแรกมาด้วยด้วย นะครับ สรุปก็คือผมมีครบหมด เพราะว่า Assassin's Creed ทู กับ Brotherhood เป็นดิจิตอลนะครับ อยู่ในเครื่อง Dante Inferno เกมจากผู้ผู้สร้าง Dead Space นะครับ เป็นหนึ่งใน เกมแนว God of War ที่หลายคนจะมองข้ามไป เพราะว่าบางบางเจ้าให้คะแนนรีวิวต่ำจริงๆเกมคุณภาพ เอ่อ Crossblade นะครับ หรือ X-Blade เกมแนว Hack and Slash เกมหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเกมที่เน้นแอคชั่นดิบๆของทีมผู้สร้างเอ่อ เป็นรู้สึกจะเป็นค่ายของเยอรมัน Gaijin นะครับ Gaijin Entertainment นะครับ เป็นภาคแรกของเกมนี้ครับ คนจะรู้จักเกมนี้มากกว่า Blades of Time นะครับ ของค่าย Gaijin ผลิตเหมือนกัน แต่ว่าโคนามิเป็นคน Publisher ให้นะครับ คนก็เลยรู้จักมากกว่า เป็นภาคสองครับ ถ้าใครสนใจภาคแรกหา X Crossblade มาเล่นครับ สนุก ถึงแม้มันจะ ไม่ perfect ก็เถอะนะครับ Resident Evil ไฟว์ ครับ ก็เป็น Resident Evil ภาคหลัก ภาคแรกที่ลงให้กับ PS3 นะครับ รอภาคหกต่อไป Darkness ครับ เกม เป็นเกมแนวแอคชั่น First Person Shooting นะครับ ที่ เรียกว่ามืดมนครับ ตามชื่อ แล้วก็ค่อนข้าง โหดร้าย เออ Blood and Gore นะครับ ค่อนข้างออกแนวโหดทีเดียว เป็นแนว Open World นะครับ ภาคแรก แต่ว่าพอมาเป็น Darkness ทู มันไม่เป็น Open World ละครับ ก็เน้นการแอคชั่นมากขึ้น ก็สนุกครับ X-Men Origins Wolverine Uncaged Edition เป็นเกมที่ทำออกมา พร้อมออกมาพร้อมกับหนัง X-Men Origins Wolverine นะครับ แต่ว่า เป็น Uncaged Edition คือเป็นเกมแนวซูเปอร์ฮีโร่ที่ได้เรท M นะครับ มีความโหดก็คือ ฟันกันเลือดสาดนะครับ ซึ่งปกติแล้วจะไม่เห็นไม่ค่อยเห็นเกมฮีโร่แนวเรท M เท่าไหร่นะครับ ไม่นับแบทแมนนะครับ X-Men Destiny เป็นซีรีส์ brand new ของ X-Men นะครับ ซึ่งสรุปออกมาก็ทำออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวแล้วชอบครับ เป็นหนึ่งอีกหนึ่งเกมที่ผมแพลตินัมไปเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายครับ Portal ทู เกมที่เรียกว่าเวอร์ชัน PS3 คุ้มค่าที่สุด เพราะว่าถ้าซื้อไอ้นี่จะแถมเวอร์ชัน พี ซี ให้ฟรีๆเลยครับ อีกหนึ่ง copy นะครับ เป็นแนว puzzle ที่สนุกมากครับ และแนวมาก ถ้าใครชอบแนวแก้ไขปัญหาขบคิด ควรจะหามาเล่นครับ แต่แนวแอคชั่นอย่าเล่นเลยครับ เล่นไปแล้วก็ติดหาทางตันไปต่อไม่ได้ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับคอลเลกชัน PS3 ทั้งหมด เดี๋ยวในอนาคตก็มีเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเดือนตุลาครับ เยอะแน่นอนรอกันต่อไป สวัสดีครับ